ตัว 2015 ตัวนี้สีขาวนะครับ ป้ายแดง 2,500,000 บาท ประมูลแค่เพียง 550,000 บาท รุ่นเดียวกันเลยลูกค้าปี 13.14 เราเริ่มต้นขายที่ 500,000 บาท ก็ถูกกว่า 300,000 รถชนเละทั้งคันลูกค้า สวัสดีนะครับลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นการรีวิวรอบพิเศษนะครับสำหรับรถ Benz นะครับ ตัว 2015 ตัวนี้สีขาวนะครับ ป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ 2,500,000 บาท มือ 2 ขายอยู่ที่ 950,000 บาท แต่สยามอินเตอร์การประมูลประมูลแค่เพียง 550,000 บาท และคาดว่าจะจบในราคานี้ถูกกว่าร้านมือ2 400,000 บาท รถชนเละทั้งคันลูกค้า ชนหนักมาก แต่ซื้อถูกกว่าหน้าร้านมือ2 400,000 บาท คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 1 ล้านบาท จัดคันนี้ยังเหลือเงินอีก 3-4 แสนบาท กับ Benz อีก 1 คันครับ รุ่นเดียวกันเลยลูกค้าปี 13.14 ราคาหน้าร้าน 850,000 เราเริ่มต้นขายที่ 500,000 บาท ก็ถูกกว่า 300,000 คันนี้มีชนหน้ามา เรารายงานตรงๆเลยนะครับ มีชนหน้ามา ห้องเครื่องมีไฟโชว์ ตัวนี้นะครับที่จดปี 2014 กระจังหน้าจะเป็นตาข่ายแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นตาข่ายอย่างนี้ 2015 จะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าลาย diamond แล้ว จะมีความแตกต่างในเรื่องของกระจังหน้า แต่ body ใกล้เคียงกัน รถรุ่นนี้นะครับ A250 นะครับ ถังน้ำมันบรรจุได้ 50 ลิตร วิ่งความเร็วลูกค้า 0 ถึง 100 ใช้เวลา 6 วินาทีถึง 7 วินาที อัตราประหยัดน้ำมันนะครับของรถรุ่นนี้ ถ้าวิ่งในเมืองอยู่ประมาณ 13 ลิตร บวกบวกแต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดอยู่ประมาณ 22 กิโลต่อ 1 ลิตร ถือประหยัดน้ำมันมาก ล้อแม็กลูกค้า ล้อแม็ก 19 นะครับ แม็ก 19 แม็กใหญ่ แต่งออกมาค่อนข้างสวยนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะมีสปอยเลอร์ เห็นไหมครับ สปอยเลอร์ แต่ A45 ไม่ใช่นะครับ A45 นี่ป้ายแดงรู้ไหมเท่าไหร่4ล้าน5อันนี้มันติดสติกเกอร์มา4ล้าน5แต่มันไม่ใช่ A45 นะครับลูกค้าต้องบอกก่อนนะ เป็นรุ่น A250 ฉะนั้นอย่าไปหลงกับสติกเกอร์ ความสูง 140 ตัวนี้มีซันรูฟนะครับ อีก 100,000 บาทเพิ่มขึ้นมานะครับ ความกว้างของ Benz รุ่นนี้ลูกค้ากว้างอยู่ที่ 1.7 เมตร นี่ความยาวอยู่ที่ 4.6 เมตร ไฟนั่นโปรเจคเตอร์ ไอ้นี่อะไร LED เกือบลืม มี daytime นะครับ ฉะนั้นไฟรุ่นปี 14-15 เป็นแบบนี้ แต่เป็นใหม่ๆ มันจะเป็นไฟซีนอนไฟอะไรก็ว่ากันไป บางคนไม่รู้ว่าเปิดฝากระโปรงรถ Benz ยังไงมานี่ บางคนไม่รู้กูก็งงอยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ยซ่อนไหนเนี่ย สีแดงอ้าวมึงไปซ่อนอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไลฟ์สดดูกูหาไม่เจอ นี่ที่เปิด Benz อยู่ตรงนี้ ไม่รู้มึงจะซ่อนไปไหน กูไม่เข้าใจ มึงอยู่ตรงนี้ก็ได้ทำไมให้กูรู้ซะลึกเลยอยู่ตรงนี้พวงมาลัยสามารถปรับได้ ลายมันจะเป็นเข็บสีแดงอย่างนี้นะลูกค้านะตรงนี้เป็นสีแดงอย่างนี้เนี่ยตรงนี้เป็นของมันอย่างนี้อยู่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับเปิดตรงนี้นะตรงนี้ลูกค้ามาดูนี่เนี่ยเปิดตรงนี้นะโอเครถคันนี้ชนหน้ามาคุยกันก่อนนะชนหน้ามาประมาณนี้แต่ท้ายเทยโอเคเครื่อง 2,000 นะเครื่อง 2,000 น้ำหนักอยู่ที่ 2 ตันลูกค้าความเร็วสูงสุดที่240เป็นรถขนาดไซส์เล็กของ Benz แต่แม่งโคตรเร็วใครชอบความเร็วรถแบบนี้เลยจากราคาป้ายแดง2 ล้าน 5หน้าร้านขาย 850,000 ถึง 900,000 เราขายคันนี้แค่ 500,000 กว่าบาทถูกกว่าราคามือสอง 400,000 ไม่2060แต่ความเร็วสูงสุดวิ่งได้แค่240นะลูกค้านะแต่คันนี้ไฟห้องเครื่องโชว์นะครับฉะนั้นแม่งเลยถูกไป 400,000 ตรงนี้ไว้เปิดซันรูฟแอร์แบ็กมี10ใบนะครับแต่ตรงไหนผมไม่รู้ตัวพวงมาลัยนะครับลูกค้ามาเขาจะเป็น3ก้านแบบนี้แอร์ก็จะมี1 2 3 4 5 ช่องนะครับแอร์หลังไม่มีเกียร์เข้าตรงนี้นะครับก็ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังเบาะก็จะเป็นเบาะแบบสปอร์ตนะลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นผ้านะครับเป็นลายสปอร์ตตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับปรับเบาะนะครับเดินหน้านะครับขึ้นลงนะครับปรับเบาะได้ว่าจะไปทางไหนแล้วก็ memory เอาวงเลี้ยวที่สั้นนะครับวงเลี้ยวที่สั้นก็จะทำให้ลูกค้าสามารถตีโค้งใช้พื้นที่น้อยเดี๋ยวผมจะไปลองดูก่อนพวกรถซุปเปอร์คาร์พวกนี้นะครับวงเลี้ยวค่อนข้างก็จะสั้นพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ เวลาเลี้ยวมันไม่ติดนู่นติดนี่นะครับเพราะรถพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะเร็วพอสมควร นะครับอันนี้ผมก็ตีโค้งให้ดูนะครับระบบของการขับรถนะครับก็จะมี3ระบบนะครับมี manual นะครับตรงนี้เลยนะครับกดไปนะครับก็จะเป็นสปอร์ตนะครับสปอร์ตก็จะอัตราเร่งดีนะครับอัดรถได้เร็วเลยกินน้ำมันแดกสุดๆนะครับแล้วก็ manual นะครับก็ปรับเอาปรับเกียร์เอาแล้วก็ eco ก็ขับรถธรรมดา นะครับแต่นี่มันก็จะโชว์ในเรื่องของห้องเครื่อง เนี่ยครับลูกค้า อันนี้ผมลองให้ดูว่ามันก็เร็วเหมือนกันสีขาวคันนี้ต้องบอกว่าข้อมูลใกล้เคียงกันแต่ชนหนักมาต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับแต่คันนี้ชนมาใช่ไหมต้นถึงซุ้มล้อพ่นหมดแล้วห้องเครื่องพ่นมาหมดแล้วนะครับลูกค้ากล่องอุปกรณ์เครื่องมือก็จะมีไว้ให้อยู่แล้วนะครับส่วนในตัวบังตรงนี้ มีด้วยตัวบังแต่อยู่ไหนไม่รู้ นะครับถ้าคนจะซื้อรถ Benz สักคันหนึ่งแล้วบอกไม่สนใจชนไม่ชนแต่เอาซื้อถูกไว้ก่อนผมว่าได้เลยนะครับบางทีคนอยากขับรถ Benz ขณะที่คนอื่นซื้อล้านหนึ่งแต่ลูกค้าซื้อ 500,000 กว่าบาทใครจะมานั่งดูว่าลูกค้าขับรถชนไม่ชนใครจะมานั่งแงะข้างเนี่ยมาดูเอ้ยไหนมึงซื้อรถมือสองมาเอ้ยไหนดูดิเอ้ยรถชนป่ะโอ้ยรถชนไม่เอาไร้สาระเขาเห็นแค่ภายนอกเขาก็โอเคแล้วเขาก็นึกว่าคุณซื้อมาคันละล้านคันนี้นะครับเพิ่งยึดเข้ามาสดๆร้อนๆเลยคันนี้แม่งสวยกิ๊บบอกให้เลยโคตรสวยเป็นรุ่น C350 C Class มาดูนี่ป้ายแดง369ปี16รถ 4-5 ปีจาก369นะครับหน้าร้านขายอยู่ 1.5 ล้านประหยัดเงินไป2ล้านบาทลูกค้าหน้าร้านขาย 1.5 ล้านผมขายเท่าไหร่รู้ไหมล้าน 2 ล้าน 3ดูคอนโซลนี้นี่ โอ้โหเป็นเงินนี่พรีเมียมนะล้อแม็กเป็นไงครับตัวนี้น่าจะขอบ19นะผมไม่ได้ดูแต่แม็กแท้จากโรงงานคันนี้ประตูเปิดแบบไหนรู้ไหมท้ายนี่ ไม่เปิดลูกค้า เตะไม่เปิด เตะหยุด เตะปิดได้ความเร็ว246 กิโลเมตร
มีเทอร์โบไหมครับคันนี้
ต่อชั่วโมงวิ่งเท่าไหร่
29,000 ครับ
29,000 โลโอ้โหแม่งวิ่งน้อยมากเลยตกใจนี่ กูก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเดี๋ยวปิดนะลูกค้านะเวลาปิดนะเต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 ะ ถ้าเตะแล้วไม่ปิดกดเอาอ้าวปิดแล้ว มันสัมผัสช้ากล้องดูได้360องศาเวลาขับขยับหน้าถอยหลังตัวนี้ก็จะส่องเวลาเดินหน้าถอยหลังนี่ไฟหน้าตัวใหม่แล้ว ซีนอนปรับออโต้นะครับปรับสูงปรับต่ำออโต้นะครับมืดเปิดมันตัดเองอัตโนมัติตัวนี้ นะครับเป็นตัวที่นะครับคอยปรับว่าอะไรยังไงตัวมือตัวนี้นะครับลูกค้าตัวนี้ plug-in ด้วยนะครับนะตัวนี้ plug-in ไฮบริดนะครับชาร์จไฟฟ้าตัวนี้นะครับข้างบนนี้นะครับลายนี้เป็นหนังนะครับลูกค้าหนังแท้นะเบาะนี่หนังแท้แล้วคือใหม่กิ๊บเลยนะเหมือนป้ายแดงเลยนะ47 กิโลลิตร
ในโหมดไฮบริดนะ
โหมดไฮบริด
โอ้โห
47 กิโลลิตรอันนี้คือกล้อง360เห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือกล้องถอยหลังรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ละลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยประมาณ1.8 ล้านครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ